สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นบอนสีไม้มงคล ราชินีแห่งไม้ใบ ไม้มงคลชนิดนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะคะ บอนสีราชินีแห่งไม้ใบ ตัวนี้สีสันสวยสดใสนะคะ วันนี้เป็นบอนสีที่มีสีสวยสด เราเรียกบอนชนิดนี้ว่า บอนสีรวยล้นฟ้านะคะ ก็เป็นที่ต้องการนะคะของหลายๆท่าน เพราะว่าสีเขาสวยมากๆนะคะ พื้นใบแดงๆนะคะ แดงจัดๆเลยนะคะ ขอบใบเขียว กระดูกใบสีขาวนวล เห็นชัดเจนนะคะ เส้นแขนงใบก็จะชัดเจน ตัวนี้แขนงใบมีสีขาว อ่า สวยงามจริงๆนะคะ ใบบิดเล็กน้อย ก้านใบของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะมีสีเขียวนะคะ เขียวอ่อนๆ เขียวปนเหลืองนะคะ เขียวนวลๆ เขียวอ่อนๆ ก้านของเขาตัวนี้ ต้นนี้มีความสมบูรณ์นะคะ บอนถ้าเลี้ยงดูในฤดูแล้ง ฤดูหนาว เลี้ยงดูได้ขนาดนี้นะคะ ก็คืออมีความสมบูรณ์ ก้านใบอวบ แตกหลอดใหม่ขึ้นมานะคะอ่าลักษณะโดยทั่วไปบอนสีเป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดี ดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุ ดินที่มีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบมะขามนะคะ ใบก้ามปูสามารถนำมาปลูกบอนสีได้ ส่วนแสงตัวนี้ชอบแสงแดดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สีใบจะสวยนะคะ อย่านำไปวางไว้ในที่ร่มเกินไป ต้นจะยืดนะคะ ยืดยาว ใบจะไม่สวยนะคะ ต้องให้แสงเหมาะสม ก้านใบ ใบเขาจะมีความแข็งแรง บอนสีชอบน้ำนะคะ ชอบความชื้น ชอบน้ำ ตัวนี้ขาดน้ำไม่ได้นะคะ ก็จะหากปลูกไว้ที่บ้านก็ต้องหาถาดหล่อน้ำเอาไว้แบบนี้นะคะ เมื่อเขามีความชื้น เขาก็จะเติบโตได้อย่างงดงามนะคะ และจะไม่โทรมนะคะ ก็เป็นการดูแลบอนสี ให้หาถาดรองเอาไว้นะคะ ทุกต้นก็ในฤดูแล้งนะคะ ถ้าใครไม่มีที่อบนะคะ ไม่มีโรงอบบอนสี ตู้อบบอนสีก็ให้ หาถาดรองจานรอง มารองที่ก้นกระถางแล้วหล่อน้ำเอาไว้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็พามารู้จักบอนสีที่ชื่อรวยล้นฟ้านะคะ ตัวนี้เรียกว่ารวยล้นฟ้าก็เป็นบอนสีที่มีสีสันสวยสดใสนะคะ ก็หากไปที่ตลาดก็ลองมองมองหาสะสมกันดูนะคะ รวยล้นฟ้าวันนี้สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ